เอาละครับ
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
ถือ
เพราะเพราะจ้องอยู่แล้วห้าคนโอ้โหปออยู่ไหนบอกกำลังจะกินกันแล้ว เอาเชี่ยวเชี่ยวแต่ละจาสู้สู้ดาวสู้สู้ปอสู้สู้ปอสู้สู้จาสู้สู้ปอสู้สู้จาสู้สู้ปอสู้สู้จาสู้สู้ปอสู้สู้ปอสู้สู้ฮึดจำฮึดจำฮึดจำฮึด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 
อาญานะยานะ
ฮึดจำฮึดฮึด
ยังสูสีครับทีนี้
จำ ยังตื้อไม่อยู่ยังตื้อ
สูสีอยู่
ยังตื้อได้อยู่
ยังมองไม่ออกเลย
ยังตื้อได้
เอา
อันนี้ผม ธุรการครับ ว่าไงไอ้ดูว่าแกเล่นขู่บอกว่าถ้าหากว่าจราจรชนะนะงานเนี่ยงานเนี่ยไม่ออก
รับรองรับรอง
รับรองเงินเดือนไม่ออก
เอกอ่ารับรอง
อ่า
ทั้งการเงินเอ่ยทั้งแผนเลย
เออ ทางนั้นเลยครับ
เดี๋ยวจะสั่งให้เข็ด
อ่า
เป็นการเพิ่มไอ้น้ำนะ
อ้าวเป็นการเพิ่มอรรถรส
เออเพิ่มบรรยากาศเป็นเพิ่ม
กับงานสงกรานต์นะ
เรียกว่าเป็นการเพิ่มความชุ่มชื้นใน
จับด้วยครับ ฝากเตือนนะครับเอาละครับฝากเตือนนะครับเตือนนะครับอย่านะอย่านี่มาแล้ว เอาหรือยัง เอาหรือยังเดิมพันนะนะเดิมพันกันแรงนะ
เอาครับเอาไปไหน ไปไหน
เดิมพันด้วย
อ่า
เดิมพันด้วยเพชรจี้
สปหนุ่มเพิ่งมาครับมา
ตาปอ
ได้ยินข่าวว่าโอ้มีความแค้นมีความแค้นครับ
เอา เอา ผมไปตะกูมีความแค้นครับมีความแค้นกัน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 ว้า
ลูกน้อง พ่ายแพ้มาแล้วนะครับ มีความแค้น อ่า ว้าวโอ้โห ไม่เสียแรงที่สวหนุ่มลงมาควบคุมเกมอ่ามีสายน้ำโปรยไปครับอ่า
ทำให้ ก็ก็เป็นการไล่ฮะไล่แขกครับ เป็นการไล่แขก
ไม่ต้องกลัวครับนะครับน้ำเราเนี่ยพาเจอไลมาแล้วนะครับอ่าใช่ใช่
พัชไลครับ นะเป็นน้ำที่สะอาดครับครับ
ใช่ใช่ให้หมดเหยื่อแล้วกัน
อ่า อย่าลืมนะครับดื่มเบียร์ให้หมดนะครับดื่มเบียร์ดื่มเบียร์ดื่มโอ้
โอ้ใครใครคุณนายปะเนี่ย
คุณนายครับโอ้โหเมาให้ของเขาเลยครับตอนนี้สุดยอดครับต้องดื่มเบียร์นะครับต้องดื่มเบียร์ให้หมดนะครับดื่มเบียร์ให้หมด
โซ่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 ครับ
ดื่มเบียร์ให้
เอ๊ะจราจรคึกนะดูนะจราจร
จราจรดูต้องต้องต้องดูทางทางของคุณนายครับดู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 เชียร์หน้าดูครับโอ้ โอ้โอ้คนเดียวจะดื่มแก้วหมดเลยก็ได้คนอื่นจะได้ไม่ต้องดื่ม
จราจรเฮเลยเฮ ชนะ โอ้ดีใจหลาย โอ้โหนะครับ นะครับเพื่อเงินทำได้ทุกอย่างครับ <laughs> อ้าวครับขอบคุณนายกปุ๋ยมาก ควักนะครับรางวัลเพิ่มนะครับรางวัลละพันบาทพันบาทครับ
โอเค ครบถ้วนแล้วครับ
ไม่ว่าจะเป็นการวิ่งกันวัดเอียจาก